ไปต่อยพี่เต้ยไปก่อนละกันนะครับโดนไปหนึ่งหมัดนะครับเต้ยเซเดอร์สังหารรัวๆตอนนี้ครับต้องหยุดยั้งเต้ยก่อนนะฮะ แตกสองแล้วแตกสองแล้วแตกสองแล้ว ได้ดักหลอดเอาไปคนละสองอ่อน
ใครว่าจะอยากเชียร์ว่ากูแช่งดีกว่า
คลิปนี้มีทีเด็ดอีกแล้วครับเด็ดกว่าคลิปที่แล้วอีกแต่ก่อนจะไปดูนะครับรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์หรือกดติดตามกันด้วยนะครับมาถึงก็เจอกันที่ห้อง NPC ตีบวกโฮเกเฮนเลยครับไม่ได้มานานตอนนี้ผมต้องการไข่ epic อีกฟองหนึ่งนะครับแต่ผมมีไข่ rare 3ถ้ามันได้ epic ผมสุ่มสัตว์ legend เลยนะฮะ epic มาได้ legend เลย โอ้โหจบเลย สิ้นหวังจัดสิ้นหวังจัด โอ้ย เห็นแล้วขนลุก Chimera 3อันพักเรื่อง Chimera ไปก่อนดีกว่าครับตอนนี้นี่มีกิจกรรม Battleground มาใหม่ฮะผมกำลังต่อคิวแต่ไม่มีคนเข้าเลยกำลังคงเอ้ยมาแล้วโอ้โหถึงก็ต้องคงอยู่กับใครว่าขอดูก่อนนี้พวกเราขึ้นบนพวกเราขึ้นบนพวกเราขึ้นบนเฮ้ยใครไปเอา45คนจริงมาว่า what the fuck เอาละครับผมเป็นกิจกรรมใหม่นะ Tower Defense เป็น map แข่งเลยนะตอนนี้ก็คือเนี่ยใช่เลยเนี่ยแบบ map แข่งเลยเนี่ยตอนนี้คือมันจะไม่สามารถจับปาร์ตี้ได้นะครับสุ่มมั่วเลยคิวก็มั่วเลยปกติไอ้ Battle Run เก่าเนี่ยคือมันจะแบบว่ามาเป็นตี้ก็จะอยู่ทีมเดียวกันแต่อันนี้คือจะไม่ใช่อยู่ทีมเดียวกันนะครับเอาแล้วไงฮะไม่เป็นไรครับ buff เต็มก่อนครับต้องเทไว้ก่อนต้องเอาเยอะเอาสุดเลยอะตอนนี้เราอะเอาตึงเลยอะนะฮะ ไปลุยโอ้โห reroll ไม่ได้งานหยาบแล้วแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรครับเดินธรรมดาไปก็ได้ครับตัวนี้โอ้โหเพื่อนเดินช้าจัด AB ให้เพื่อนหน่อยอุ้ยมีทรงมีเสาด้วยนะครับผม เฮ้ยโหมาถึงเต้ยเทเดอร์โดนแข็งนะฮะ เฮ้ยโอ้โหกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือน Battleground ครับถ้าเกิดเราลงเป็นตี้เนี่ยมันก็จับแยกอยู่ดีครับสุ่มกันมั่วเลยตอนนี้ ไปต่อยพี่เต้ยไปก่อนละกันนะครับโดนไปหนึ่งหมัดนะครับงงเลยนึกว่าอยู่ทีเดียวกันต่อยไม่ได้นะครับ เดิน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  โอ้โหต่อยไม่ทันตายคุณเต้ยสองตัว เฮ้ยอันนี้หมูตุ๋นว่ะทุกคน หมูตุ๋นว่ะเราอยู่กับหมูตุ๋นว่ะทุกคนสบายใจได้แล้วครับเต้ยเซเดอร์สังหารรัวๆตอนนี้ครับต้องหยุดยั้งเต้ยก่อนนะฮะ ปัง ครูเซเดอร์ผมมาหยุดดูเซเดอร์ครับตอนนี้ครูเซเดอร์นี่คือแบบแทงขี้แตกไอ้เต้ยต้องหยุดไอ้เต้ยก่อนไอ้เต้ยมันอาละวาดแล้วทุกคน ผมหยุดเต้ยให้แล้วทุกคนโอ้โห ต้องหยุดเต้ยก่อนนะครับไม่งั้นคือเต้ยมันอาละวาดหนักเกิน ไปอีกหนึ่ง เฮ้ยมึงปั๊มกันหน่อยเพื่อน โหแม่งโดยเต้ยแทงตายห่าหมดแล้ว กูเสียเวลาที่จะต้องมานั่งต่อยมึงมาก โอ้โหดูดิ วิสาแตกตาย รถเอดิรถเอคูมันดิรถเอคูมันดิ แตก ไป ตีเสา ไอ้ปั๊มหมดปั๊มหมด นี่โอ้ยโอ้โหห้ามเอาของในจากโลเด็กด้วยนะครับ เฮียหมดแล้วหมดเลยทำยังไงนี้วักจากคาฟ้าได้ไหม WOE ใช้ได้ไหมเช็คก่อน WOE เฮ้ย WOE ใช้ได้ครับทุกคนโอ้โหสบายใจแล้วทีนี้ ตายโดนไปอีกหมัด โดนไปอีกหมัดกำลังจะจบลงอีก5 นาทีครับตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถทำลายฐานทัพเราได้เลยนะฮะเราต้องวัดกันที่สกอร์แล้วนะครับจังหวะนี้นะฮะ ปัง โถมมันเพื่อนโถมมันเพื่อนตีตีตีหินตีหิน แป้ง สังหารผู้เล่นไปอีกหนึ่ง ต้องเอาสนับมาปาได้พวกนี้ต้องโดนผม บะ เฮ้ยนิ่งแบบนี้จบลงแล้วนะครับผม จบแบบนี้เลยเหรอ จบแบบนี้ถามจริง อันนี้คือเซิร์ฟจบแล้วเหรอปิดเซิร์ฟแล้วเหรอเซิร์ฟดับไปเนี่ยพอกลับมาผมคิดว่าผมจะต้องหวดสักอย่างนะครับแล้วก็เป็นสนับอีแบบพี่เผลอ
อะไร
ผมว่าติดบวก9อ่ะ
พี่ทาม
ไอ้ก้านเบาๆคนกำลังใช้สมาธิ
แตกสองแล้วแตกสองแล้วแตกสองแล้
ตีล่อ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 
ว ไป
ป๊อป9ขึ้น10อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
มาว่ะมาว่ะน้องสนับบวกเก้า
ผมได้กันส่วนแบ่งกันคนละเท่าไหร่คนละ20 ออน
กูใช้ครับไม่ได้เอาไปขาย
เหี้ยพี่ตีไปทำไมเนี่ย
เอาไปปลาพวกพีที่แม่งตายหาตายโหงอ่ะ
บวก10ไง
แต่มันก็ไม่ได้แรงขึ้นขนาดนั้นหรอก
บวก10ตาม tier ไง
เย็ด ทำเทียสนับกามใครวะไม่ทุกวันนี้ไอ้ที่นี่ก็ตายแล้วนะต่อยคนอ่ะถ้าใส่ไอ้ที่นี่ก็แบบลงดินอ่ะดินยุบอ่ะผมเลยแค่คลิกหนึ่งคือบวก10ครับจะทิ้งไว้ก็กระไรอยู่ครับช่องเรามันต้องเอาให้สุดทีนี้ผมก็เลยมาตีล่อเป็นทางฝั่งของสนับกากากะว่าให้มันแตกสัก 2-3 ทีแล้วก็จะหวดนะไม่ทันติดครับบวก7แต่ผมก็เลยกดต่ออีกทีนึงบวก8มาก็เลยไปไม่ถูกว่าเอาไงต่อดีเฮ้ย ไม่อยากตีแล้ววะกลัววะใจไม่ค่อยสู้ดีเลยวะเท่าไหร่กี่เปอร์ โอ้โห 20% นะน้อง รู้สึกใจหวั่นๆยังไงไม่รู้ครับบวก10มันอาวุธเลเวล4ด้วยนะครับมันตียากอยากเอาไอ้ที่นี่ออกจากตูดมากเลยเนี่ย3วันเนี่ยคีเมล่าคีเมล่าคีเมล่าเนี่ยไม่ใครมีมูลไข่ไหมเดี๋ยวผมตีบวกเสร็จเดี๋ยวผมสุ่มไข่ epic ต่อเลยขาดคันนิดนึงเวนพาร์ทได้ epic ตอนนี้ battle pass เวล47ขาดอีก140เม็ดอะ140คูณ30,000 35,000มูล
รอโปรสเปนดิ
รอไม่ไหวอะดิรอไม่ไหวอะดิจิตใจกระสับกระส่ายดิ เฮ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ย
อุ้ยติดด้วย
เฮ้ย
เหี้ยนะติด
ไม่ใช่เฮ้ยไอ้กูมารทองอ่ะไอ้ กูมารหนึ่ง เปิดไปกี่ฟองครับนี่ ซูเปอร์นวิดเวล 100
โอ้โหเหี้ยสุโนร้อยไอ้เหี้ย
น่าจะไม่ใช่คนธรรมดา นิดหน่อยครับ ผมเห็นนิดหน่อยแล้วผมอยากจะนิดหน่อยตามพี่เขาเลยจริงๆครับเพราะผมขาด epic อยู่แค่ตัวนึงแต่ผมคิดว่าผมเปิดยังไงก็ไม่ได้จากที่ผมเคยเปิดไปตอน closed beta เนี่ยเปิดยากมากๆครับกว่าจะได้ epic 0.1 เนี่ยมาตีบวกกันต่อดีกว่า เม็ดสุดท้ายระหว่างไอ้ที่นี่ 19% กับไอ้ที่นี่ 20% อะไรจะไปก่อนกันเจ๋งจริงๆผมอยากได้อีดูเทพอีกสักเม็ดหนึ่งแล้วก็เอารองเท้ามาวางข้างกันเลยรองเท้าบวก10ผมจะตีไอ้ที่นี่ก่อนแล้วก็ตามด้วยไอ้นี่ก่อนจะตีก็ต้องมีรำมวยกันนิดนึงครับของมันราคาแพงเต็งเต็งแวะ อันนี้คือเราทำเพื่อแบบว่าทำเพื่อล่อไงจริงๆเราจะตีอันนี้ถูกป่ะ เราจะตีอันนี้ แต่เราตีอันนี้เพื่อล่อเอาละ
อุ้ย
อย่าไม่ติดบวก9อันนี้บวก10ได้ไหม
Apologize ไม่มาเอิญ
ติดชัวร์ติดชัวร์
ช้าจกตก
โอเค
ถ้าติดนะเออกำหมัด
กลับมาจุดเดิมจุดที่เราอยู่
ไปพี่ได้เวลาเปิดไข่แล้ว
เปิดไข่หาอะไรอะไม่มีโอลิอีรูอะ
เปิดไข่หานี่ไงหา epic ตัวไง
อ๋อไข่ธรรมดานะโอ้โหขนลุกจัดอะคือถ้าเปิดหา epic นี่แบบคือถ้าแม่รู้แม่ก็ด่า
ตีตูดอ่ะตีตูดอ่ะ
ผิดหวังกับอันนั้นไปครับก็ต้องมีอันใหม่ที่ต้องสมหวังกันแล้วครับตอนนี้เนี่ยผมต้องการ epic ตัวหนึ่งฮะแต่ผสม rare ไปแล้วมันไม่ได้ epic ผมก็เลยต้องทำการเติม battle pass ที่ตันเพื่อจะเอา epic นะครับและตัวนั้นแหละครับผมจะเอามาผสมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องรับเศษก่อนครับตอนนี้ผมรับมาทั้งหมด129ชิ้นตอนนี้มาแล้ว battle pass แต่ไม่น่าครบแน่กดก่อน อันนี้คือเสียง battle pass นะ ไหลไปให้หมดเลยครับ โอเคน่าจะได้เต็มแล้วที่ผมต้องรีบเปิดเพราะว่าเห็นไหมทุกคนเห็นไหมข้างล่างเนี่ยทุกคนเห็นคนนี้ไหมคนนี้เขาสุ่มได้สัตว์อะไรรัวๆเลยเนี่ยผมว่า raid มาแล้ว raid สัตว์ legend มาแล้วถ้าได้สัตว์ legend พวก Stormy Knight อะไรนะเดี๋ยวผมปิดซอยยังเลยคนดูเอาไปคนละ1อ้อน แต่ไม่น่าครบนะเพราะว่าเศษผมไม่เหลือแล้วน่าต้องเอาอันสุดท้ายอีก1และ2และ3นะครับ ได้มาทั้งหมด15เศษขาดอีก10เศษอยู่อันสุดท้าย11อันเฮ้ยอันสุดท้ายได้อีกตัวนึงเลยนี่หว่านะครับ11อันผมต้องเติมเองแล้วอันเนี้ย11อันมันประมาณเท่าไหร่วะ2,750 30อ้อนจบเลย30อ้อนเรื่องจบนะครับแล้วทำการสุ่มเลยฮะ epic 4ตัวนะครับกลายเป็น Dark Lord Stormy Knight Osiris อะไรก็ได้อ่ะ มาเลย Chimera 3ตัว อีกตัวหนึ่งจะได้เป็น Chimera ก็ได้ไม่ว่ากันนะคือยังไงก็เอามาบูชายันอยู่แล้วแหละเฮ้ยแต่ถ้าพวกมิวทง mutant อะไรอ่ะก็ไม่สนใจอยู่ดีอ่ะผมเอาหมดอ่ะเรียกได้ว่าผมก็คือทะลวงไส้ทะลวงซิงอ่ะนะครับผมไม่ต้องใช้แล้วอีปง epic อ่ะกองแช่งพร้อมหรือยังกองแช่ง
มา let's go
มาเลยจัดไป
หมูแดงหมูแดงหมูแดง
ถ้าได้โอซิสเอาไปคนละ1อ้อน
โอ้ย
เอาได้ครับ
โอ้โห
โอ้
จัดไป
ได้ Dark Lord เอาไปคนละ2อ้อน
จัดเลยอ่ะ
โอ้ อย่างนี้มันจะอยากเชียร์ว่ากูแช่งดีกว่า
ได้
เออเฮีย
โอซิลิสคนละ10ออนแบนดักหลอดคนละ20
โอ้โห เปิดยังไงให้ขาดทุนวะเฮียแจกคนในกิวนี่แหละ เอาละครับขาดอีก11อันผมจัดเองเลยครับแล้วผมก็กดทั้งหมดปังมาสุ่มสัตว์ปีปีกตัวหนึ่งก่อนคีเวล่ามา4ตัวดิ double คีเวล่า
เดือนนี้เนี่ยเป็นพัดตันแล้วครับต่อไปลุ้น legend แล้วครับเดือนหน้าแต่ลุ้นตอนนี้ก่อน
เอาละ epic มาอีกตัวหนึ่งโอเค epic 4แล้วก็รวมอีกเป็น1พรุ่งนี้จะได้วอลตัวอะไรหรือเปล่าเก็บไว้นี่รอเลยปึ๊บไปเปิดฝั่งนี้ดีกว่าซ้ายพอน เอาเป็น Mutant Dragon โอเวอรอนมาก่อนมาปั้ง โอ้โห
โอ้โหช้างอีลู
สภาพนี้
แต่ละตัวที่ เรียกได้ว่าโคตรออกมาจากตูดกูนี่ไม่ได้ใช้สักตัว เย็ดเป็ด
เอ็มเดฟ
ไอ้ห่าเอ้ยพี่น้องต้องรีบผสมแล้วตอนนี้ rate มันกำลังมา คีเมล่าคีเมล่าคีเมล่าเอามาถ้า4ตัวกลายเป็นคีเมล่าอีกทีนะเอาเชือกกับเก้าอี้มาเลยหาห้องครัวเลยและฝากตามศพผมด้วยโอเค
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
นะโมตัสสะ 5%กลายเป็น อะไร
เอ้า
อูบารอน
เงียบจิ๊บ
เฮ้ยได้อยู่ฟรี
ไม่ได้ช่วยอะไรกับมองกูเลยกูจะไปต่อยไอ้นรก
ไปมาไหม
ไว้กวนตีนแอดโซนิกโบได้แค่นั้นแหละ
ต้องเลี้ยงหมูเด้งต่อเป็นไงล่ะครับทีเด็ดของจริงเลยดีนะไม่ได้คิเมล่าบูชากัน4ตัว